สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เฮาอยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสอง ตุลาสองห้าหกแปดนะจ้า
นี่มาจากรายการครับ
มื้อนี้มีมาซีรายการเลยจ้าหลักพันกับมีนะจ้าติดตามให้จบคลิปเลยจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับสายพัฒนาครับมื้อนี้ราคาย่อมเยาแล้วก็เป็นสายเลือดของควายยักษ์นะครับพี่น้องรายการแรก
แม่นจ้า
นี่ครับสวยงามเลยครับ ขอที่ตั้งคอกนะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
เหมือนเดิมครับพี่น้องเพราะเป็นการเสียเวลาเลยครับผมเข้ามาชมนะครับกันกับตัวแรกนะครับรายการที่หนึ่งของเราตัวนี้ รายละเอียดมันมาเลยครับ
จ้า รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของฟ้าประทานจ้า อายุ สิบ เดือนจ้ากับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้า
นี่นะครับพี่น้องควายน้อยนะครับพันธุกรรมของควายยักษ์เลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับถือว่าพันธุกรรมแน่นๆเลยครับตัวนี้ นะครับผู้ใดหาครับพี่น้องสายเลือดของฟ้าประทาน
แม่จ้า
นะครับเพราะคุณจักแม่เพิ่นบ่ครับตัวนี้
แม่เพิ่นเป็นสายมูลาจ้าที่สูงร้อยห้าสิบเจ็ดเลยจ้า
นะครับพี่น้องตัวนี้เกิดจากแม่มูลานะครับผม
แม่จ้า
นะครับแต่ว่าตัวเพิ่นนี่ครับมาทางไทยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง
จ้า
เบิ้งครับอัตลักษณ์ก็ชัดนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก่อนเลยครับพี่น้องนะครับสไตล์ของพ่อฟ้าประทานก็คือนะครับเนื้อหนังนะครับผม
แม่จ้าเนื้อหนังหนังข้อย่นย่นเลยจ้านี่
นะครับปานหนังงัวบามันครับพี่น้อง
จ้า
เบิ้งเลยครับลำตัวที่หนามากนะครับพี่น้อง นะครับเบิ้งคอเพิ่นครับพี่น้องตัวนี้ นะครับควายยังน้อยครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าเบิ้งตานี่นะครับเบิ้งทั้งหน้านี่คือจังหมูนี่นะครับ
<laughs>
<laughs> พี่น้อง
หมูหน่อย
เบิ้งเลยครับผู้ใดอยากได้นะครับควายงามนะครับพันธุกรรมไม่ดีครับพี่น้องนะครับเพิ่นอาจสิบ่ทันเก่งเสียกปานใดแต่ว่าก็จับได้ฮู้ๆนะครับ
แม่จ้าเพิ่งสนตะไคร้ไปเด้อจ้า
นะครับสนตะไคร้ไม่ไหมครับพี่น้องแต่เบิ่งความเชื่องของเพิ่นนะครับตัวนี้ผู้ใดหาครับพี่น้อง นะครับสวยๆแบบนี้เอาราคาแบ่งให้พี่น้องเขาเลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมเด้อจ้า
เนี่ยครับพี่น้องราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
แม่นจ้ะ
เป็นราคาเปิดที่เก่านะครับผม
แม่นจ้ะอันนี้คือราคาเปิดราคาห้องจ้ะราคาลดได้ก็มีจ้ะ
นะครับพี่น้องถือว่าคุ้มมากเลยครับได้
จ้ะ
ควายยักษ์ควายงามจังซี่ครับพี่น้องนะครับให้มาเบิ่งจุดเด่นๆของเพิ่นเลยครับ นะครับก็คือช่วงหน้านะครับ
จ้ะ
นะครับเบิ่งครับพี่น้องเขาเพิ่นน้อยๆอยู่นะครับผมนี่
ช่วงหน้าช่วงคอ
นะครับหัวบักใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> นะครับหัวใหญ่ก็คูทางสีบนแล้วครับนี่เบิ่งครับพี่น้องนะครับผม
หัว
หน้าสวยครับอัตลักษณ์เริ่มมาทั้งไทยหลายแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเบิ่งครับเอิกมะพร้าวนะครับหนังคอนี่สุดยอด นะครับเบิ้งครับพี่น้องนะครับแข้งขาที่ใหญ่มากนะครับ
แม่นจ้ะแข้งขาใหญ่จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องเทียบกันเลยครับกับขาคนนะครับพี่น้องนี่ความชัดเจนในพี่น้องเบิ้งไกลๆนะครับผมบ่มีตำหนิไซเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องมื้อนี้อาจสิสถานที่นะครับคับแคบนะครับพี่น้องนะครับถ้าอยู่ในโฮมนะครับผมนะครับผู้ใดอยากเบิ้งรูปเพิ่มเติมก็แจ้งขอทางไลน์นะครับ
จ้ะ
นะครับเบิ้งครับความหูความเชื่องของเพิ่น นะครับผู้ใดหาพันธุกรรมควายยักษ์นะครับพี่น้องได้สายเลือดดีๆนะครับทางมูล่านี่เพิ่นสิมาเด่นทางเรื่องพลังน้ำนมนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับแล้วก็เป็นการใจลูกที่สูงและใหญ่ไวนะครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งครับก็เลยมาผสมผสานลงตัวเป็นตัวเพิ่นตัวนี้นะครับ
แม่นจ้ะ
ครับตัวเพิ่นนี่ชื่อว่าน้องหมูตุ๋นนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้นมาครับพี่น้องนะครับที่ไปที่มาชัดเจนเนาะครับ
แม่นจ้ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมพี่น้องก็จังโทรสอบถามกันได้
จ้ะ
ครับผมเบิ้งความเชื่องของเพิ่นครับพี่น้อง นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง
บ่ผิดหวังจ้ะ
ได้ของสวยๆราคาที่พี่น้องจับต้องได้คือเก่า
จ้ะ
นะครับผมขอรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ
จ้ะตัวนี้เพิ่นเป็นสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะเป็นลูกสาวของพ่อฟ้าประทานนะจ้ะ อายุสิบเดือนจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้ะราคาก็เปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะ
นะครับพี่น้องใกล้ไก่โทรมาได้นะครับผม
แม่จ้ะ
ราคานี่นะครับพร้อมล้มส่งให้ครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับสวยงามนะครับพาไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาครับพี่น้องนะครับรายการที่สองของเฮาตัวนี้
จ้ะ
รายละเอียดเป็นนะครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามนะจ๊ะอายุสิบเอ็ดเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหานะครับสายเลือดทางอุทัยคนๆนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับหลานสาวของพ่อลุงเพชรนะครับพ่อคนนี้คือเพชรสยาม
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้อง ลำโตดีครับพี่น้องแข้งขายาวและกับผิวพรรณนี่ขาวจั๊วะนะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับสีดอกเราสวยเลยครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องพันธุกรรมควายยักษ์อีกตัวหนึ่ง ครับสวยๆแบบนี้นะครับพ้องหูจักแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องลำโตนะครับกับอายุตอนนี้ก็ถือว่าส่วนสูงมามาดีเนาะครับ
จ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหาไปเลี้ยงอยู่ครับ สวยๆแบบนี้เอาราคาให้พี่น้องเฮานะครับ
ราคาเปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพันบาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมเด้อจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม นะครับมีงบเท่าไหร่ครับพี่น้องก็โทรมาต่อครับผม
แม่นจ้ะอันนี้คือราคาเปิดราคาห้องจ้ะ
ราคา นะครับราคาเปิดนะครับกับหมองขายคนละราคานะครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องโทรมาต่อเลยครับผมเอาหน้าตามาเบิ้งนะครับวันนี้
หน้าตาสวยจ้ะ
นะครับหน้าตาทางเขานี่เด่นเลยครับตัวนี้นะครับเพิ่นเป็นควายที่หน้างามครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ้งครับเขาเปิดดีหน้าตาสวยมากนะครับพี่น้อง เบิ้งครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
จ้ะ
นะครับหูใหญ่ใบตองสาดครับพี่น้อง นะครับอ่องคอนะครับเอิกมะพร้าวแข้งขา นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ แข้งขาครับพี่น้อง กำไรขาดหน้าหลังมีครบเลยครับพี่น้อง นะครับเอาท้ายหางมาเบิ้งนะครับ
จ้ะ
นะครับถ่ายหางมาเบิ้งนะครับผมนี่ครับถ่ายดีหางสวยเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ว่ามีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องรับรองว่าได้ของสวยๆราคาถูกๆแน่นอน
จ้ะ
ครับพาเพิ่นยางเลยครับบัดนี้
มาลูกมาโอ้เชื่องจ้ะ
ครับพี่น้อง เชื่องมากๆตัวนี้นะครับนิสัยดีครับพี่น้องนะครับหาไปเลี้ยงอยู่บ่ผิดหวังนะครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆแบบนี้ที่ราคาพี่น้องเฮาสามารถจับต้องและไปต่อได้คือเก่าครับผม
จ้า แม่จ้ะ
สวยงามครับตัวนี้ก็คือลูกสาวของ
เพชรสยามจ้ะอายุสิบเอ็ดเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบจ้ะ ราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องคันมากระโทรมาต่อครับผม
จ้า
ราคาขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่าครับผมนะครับหน่อยหลายโทรมาโลดครับพี่น้องจะส่งให้คือเก่านะครับ
แม่นจ้ะ จ้า แม่นจ้า
ไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
รายการที่สามนะครับตัวนี้
จ้า
รายละเอียดเพิ่นมาเลยครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านจ้ะอายุสิบสี่เดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องสายเลือดนะครับพันธุกรรมนะครับของตำนานการใจลูกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
จ้า
ทายาทของเบิ้มพันล้าน
แม่นจ้ะ
นะครับเป็นควายตัวเมียที่โค้งสร้างกระดูกแข้งขาใหญ่มากเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับเบิ้งครับพี่น้องอ่องคอนี่สวยมากเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับคอสามอ่องชัดเจน นะครับผมโค้นเขาใหญ่นะครับ
จ้า
เบิ้งครับพี่น้องตัวนี้จุดเด่นๆของเพิ่นก็คือนะครับหน้าตาหน้าเขาแล้วก็แข้งขานะครับ
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งชัดๆเลยครับผม ผู้ใดหาไปเลี้ยงครับอยากได้สายเลือดของพ่อเบิ้มพันล้าน
จ้า
นะครับสวยๆแบบนี้นะครับพันธุกรรมที่ชัดเจนนะครับได้ความงามราคาเบาๆขึ้นกัน
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้แบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไหนครับ
ราคาตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นสองพัน บาทจ้ะ
นะครับตัวนี้เปิดไว้ สามหมื่นสองพัน บาท
<laughs> แม่นจ้ะ
นะครับกินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวผสมกันแน่จักน้อยครับพี่น้อง นะครับราคาต่อรองกันได้คือเก่านะครับ
แม่นจ้ะตอนแรกมันคือเก่าเลยจ้ะ
นะครับมักนำกันกับโทรมาคือเก่าครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับมีหม่องแบ่งนะครับมีหม่องปันให้พี่เลี้ยงสุดโต นะครับผมเอาทั้งท้ายหางมาเบิ้งนะครับบัดนี้
หู้จ้ะหางสวยหางลำ
นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับพี่น้อง
หางบ่เล่าบ่ดอกจ้ะ
นะครับกกหางเงาหางง่ายๆเลยครับพี่น้องแข้งขาหลังที่สวยมาก
จ้ะ
นะครับผมพาเป็นยางเลยครับบัดนี้ นะครับ ยางกว้างๆเลยครับ
ลูกมาหู้กินยากะดีจ้ะเชื่องเชื่องเลย
พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม ผู้ใดหาของสวยๆครับผมได้ของงามๆแบบนี้ราคาที่เกษตรกรจับต้องได้คือเก่า
จ้ะ
นะครับบ่มีตำหนิไส้เนาะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องหาไปเลี้ยงอยู่ครับแนะนำอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับหรือว่าอยากได้ราคายกคู่กับตัวเมื่อกี้ก็จัดให้ได้เนาะครับ
แม่นจ้ะราคาพิเศษให้พร้อมเลยจ้ะ
นะครับไก่ๆโทรมาได้ครับพี่น้อง
จ้า
ครับผมเฮามีรถส่งให้คือเก่านะครับผม
<laughs> จ้า
นะครับพี่น้องสวยงามนะครับมักรายการที่สามตัวนี้ก็โทรมา ครับพี่น้องตัวนี้ก็คือลูกสาวของ
จ้า พ่อเบิ่มพันล้านจ้ะอายุสิบสี่เดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้ะราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่นสองพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมเด้อจ้ะ
นะครับพี่น้องยังอีกรายการหนึ่งนะครับผม
แม่จ้ะรายการต่อไปคือเป็นหลักพันนะจ้ะรอติดตามให้ชมคือจบคลิปเลยจ้ะ
นะครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง
จ้า
มาครับพี่น้องนะครับรายการปิดท้ายของเขานะครับชุดพิเศษเลยครับผมคู่นี้
จ้า
รายละเอียดมาเลยครับ
จ้าตัวนี้เป็นแพ็คคู่ผู้เมียนะจ้าตัวละ เก้าพัน บาทจ้าผู้ใดสนใจยกคู่มีราคาพิเศษให้พร้อมจ้า
นะครับผมตัวเผือกนี่เป็นตัวผู้นะครับผม
แม่จ้า
นะครับตัวดำนี่เป็นตัวเมียครับพี่น้อง
จ้า
นะครับเปิดไว้ในราคาตัวละ เก้าพัน บาท
แม่จ้า
นะครับยกคู่มีราคาพิเศษให้ด้วยครับพี่น้อง
แม่จ้า
นะครับโทรมาต่อครับพี่น้อง นะครับราคาน่าเลี้ยงน่าเก็บเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับราคาบ่ถึงหมื่นครับพี่น้องนะครับแถมยังจัดส่งให้ฟรีด้วยครับพี่น้อง
แม่จ้า
นะครับไก่ไก่โทรมาได้นะครับผมอายุเพิ่นก็สิประมาณเท่าใดครับนี่
ตัวนี้หกเดือนจ้าตัวนี้สิบเดือน
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องนะครับผมน่าเลี้ยงครับผิวพรรณสวยครับ
จ้า
นะครับเอาไปเป็นนะครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับจับสัตว์อยู่ในคอกเขาหรือว่าเลี้ยงไปเยอะน้อยครับพี่น้องกับเป็นตัวมื่นกว่าแล้วครับผม
แม่จ้า จ้า จ้า
นะครับอันนี้ใส่ระยะเวลาบ่โดนครับเพราะว่านะครับราคาที่บ่แพงนะครับ
แม่จ้า
นะครับพี่น้องได้ควาย
สำหรับคนงบหน่อยจ้า
นะครับได้ควายดีๆสำหรับคนทุนบ่หลาย
แม่จ้า
นะครับทุนหน่อยครับพี่น้องงบบ่หลายครับนี่ครับสวยๆเลยครับรอๆครับตัวนี้ เผือกชมพูต้องนะครับขาวสะอาดจั่วเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับ เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งรอบๆนะครับบ่ทันได้เก่งเรียกมันไดครับพี่น้องนะครับเพิ่งจับสนตะไคร้ไปนะครับ
แม่จ้า
เบิ้งครับหน้าตาอัตลักษณ์ถือว่าสวยครับนะครับสวยรอ นะครับยกคู่เลย
จ้า
นะครับตำนี้ว่ามีแล้วครับ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้า
ทั้งคู่เลยครับพี่น้องหรือว่ามักตัวใดนะโทรมาเอานะครับโทรมาแยกเลยนะครับ
แม่นจ้าตัวละ เก้าพัน บาทนะจ้า
นะครับมองขายกจังใดพี่น้องก็โทรมาต่อครับผม
แม่นจ้า
นะครับมีเท่านั้นเท่านี้ได้บ้างสิเนาะครับผม
แม่นจ้าโทรมาสอบถามได้เบิดจ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับราคาพิเศษสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เบิ้งจนจบเลยครับมื้อนี้
จ้า
นะครับผมขอบคุณทุกท่านคือเก่านะครับผม
จ้า
รายละเอียดครับพี่น้องฟังบ่ทันจังโทรมานะครับผม
จ้า
นะครับมืดค่ำแน่จักน้อยครับมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับฝากไว้นะครับ
ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยนะจ้ามีควายงามราคาเกษตรกรคือเก่าละจ้า
ครับให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงได้พันธุกรรมดีๆนะครับ
จ้า
นะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับมื้อนี้
จ้า
กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า